ตอนนี้เราเจอแมวเนาะ ที่คิดว่า เป็นแมวที่จะมากัดลูกฉันไป ไปเลย ส้ม ไม่ ส้มอย่าไป อย่าไป ส้มอย่าไป อย่าไปเดี๋ยวแม่จัดการให้ เดี๋ยวแม่จัดการให้เดี๋ยวแม่จัดการให้อย่าให้มาแถวนี้ อ้าวใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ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 แม่ไล่ไปแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆ บ้านส้มน้อยนะใครจะมายุ่งไม่ได้เนาะ ไปไปไป กลับไปเล่นบ้านเราไป อ่ะนี่นี่นี่ กินน้ำกินน้ำ กินน้ำให้เย็นใจก่อน นี่นี่นี่